ผมว่าเขาโดนเล่นของครับ
เพราะตุ๊กตาตัวเดียวเนี่ยนะ
ปกติตุ๊กตาแบบนี้ไม่มีวัดที่ไหนเขาแจกกันหรอกครับ จะมีก็แต่ บ้านหมอผี หรือว่าตำหนักคนทรงอ่ะ มันจะมีการเล่าในเรื่องอะไรว่ามีตุ๊กตาสีกบาลนะมันคือใช้ในพิธีบูชาไหว้แม่ซื้อบางคนก็จะเชื่อว่าแบบแม่ซื้อเนี่ยจะคอยมาปกป้องทารกที่เพิ่งเกิดอะไรอย่างนี้แต่บางคนก็แบบว่าแม่ซื้อเอาโรคภัยมาให้เด็กแทนนะอะไรต่างๆตุ๊กตาเสียกบาลในเรื่องเนี่ยจะมีการเอามาใช้เป็นสัญลักษณ์หรือประกอบในพิธีกรรมในแต่ละศพเขา อ้วกออกมาเป็น ตุ๊กตาเสียกบาล สามนทัศน์ หัวเป็นรูปช้าง
พวกตุ๊กตาเสกบาลเอกาลัยอะไรเงี้ยแบบหลายหัวเลยมันจะมีแบบพวกสิงห์พวกช้างพวกอะไรเงี้ยอืมก็จะมีเป็นของแต่ละวัน
แบบนี้ปะ
ในส่วนของตุ๊กตาเสียกบาลนะครับผมก็ให้พี่แก่ที่เป็น production design ครับช่วย adapt จากสิ่งที่เคยเห็นในอดีตนู่นเอาเอาหลายๆแบบมารวมๆกันแล้วก็ดัดแปลงขึ้นมาให้มันเป็นเฉพาะตัวที่เป็นหัวสัตว์ต่างๆเนี่ยครับก็เป็นการผสมผสานเพราะว่าอยากให้มันเป็นตัวเฉพาะของเรื่องนี้มากกว่าที่จะไปไปเอาตัวจริงๆมาเดี๋ยวจะน่ากลัวอีก
หลักๆเลยก็คือก่อนเราดีไซน์ผมก็ได้เริ่ม research ก่อนว่าจริงๆแล้วลักษณะของยุคสมัยอะครับมันมีความเป็น history ของมันยังไงเหมือนมีคนไทยเนี่ยในการสร้างสิ่งนี้อยู่ในพื้นที่ไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับก็ลองจับมา adapt แล้วก็มาสร้างรูปแบบใหม่เพื่อให้มันรู้สึกว่ามันเข้ากับตัวซีรีส์ของเราอะครับ